สวัสดีครับบีนะครับ Surf Skate Let's Go วันนี้ตอนแรกเรามาประเดิมด้วยการ เลี้ยวอย่างไรให้สวยก่อนละกันนะครับสำหรับ Basic ขั้นแรกของการ carve ที่สวยงามนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาให้คล่องก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้จะใช้กรวยง่ายๆเนี่ยกรวยหนึ่งเป็นกรวยที่เอาไว้ตั้งหลักนะครับ อีกกรวยหนึ่งเป็นกรวยที่เอาไว้มองนะ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกัน อันนี้เป็นกรวยที่เราจะไว้ตั้งหลักเลี้ยวนะครับ อันนี้เป็นกรวยมอง เห็นไหม เห็นเนาะอ่าเดี๋ยวเริ่มจากการ bottomturn back side back side คือฝั่งไหน อย่างผมเป็น regular back side ของผมก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็น Goofy back side ก็เป็นขวา เดี๋ยวเดี๋ยวไปสลับดูได้ตอนท้ายคลิป เดี๋ยวจะสลับจะ flip คลิปให้นะครับ ก็จะดูได้ทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งที่ผมถนัดแล้วกัน มือหน้านะครับ bottomturn ฝั่งมือหน้า ไปฝั่งนี้นะครับ อ่ะมาดูกันทำยังไง bottomturn ให้สวย หน้าเตรียมพร้อม ออกสเก็ตเนาะ หน้าเตรียมพร้อมของเรานะครับ ก่อนที่จะ bottomturn เนี่ย ก็คือต้องย่อ เห็นไหมผมย่อตัว ผมไม่ได้ยืนตรงๆนี้ ตรงๆเข้ามางี้ มันจะน้ำหนักมันจะอยู่สูงนะครับ เวลา bottomturn เราก็จะเซได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเราย่อแล้วกดต่ำเข้ามาเนี่ย ตอนเข้ากรวยนะครับ มันจะทำให้ speed บอร์ดเพิ่มขึ้น วงเลี้ยวแคบนะครับ วงเลี้ยวแคบ speed บอร์ดเพิ่ม มีแรงส่ง ให้ให้บอร์ดกับตัวเราเนี่ยไปสู่จุดอื่นได้แรงขึ้นนะอ๋ออธิบายก่อน อันนี้เป็นกรวยเลี้ยวนะครับ กรวยเลี้ยว แล้วก็อีกอันเป็นกรวยมองนะครับ เดี๋ยวมองยังไงมาดูกันนะครับ ก็คือ เตรียมเข้าเอ่อเตรียมเข้ากรวยนะครับ ไหลเข้ามา พอถึงก่อนกรวยสักสามเมตรนะครับ เริ่มย่อเลย ยืดมาใช่ไหม พอใกล้กรวย ย่อกดลงมาเรื่อยๆนะครับ ไหลเข้ามาปึ๊บพอถึงกรวยใช่ไหมครับ บิดตัว ใช้การบิดตัว บิดแบบไหน แบบนี้ นะครับ แล้วเรามองไปที่จุดหมายที่เราจะไป อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเราบิดตัวแต่เราไม่มองเนี่ย มันจะไม่ค่อยไปนะ อืม บิดตัวแล้วมองปึ๊บนะครับ แล้วก็เอียงตัวไปด้าน ด้านที่เราเลี้ยวเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักตัวเราจะดึงบอร์ด ให้เลี้ยวตามชุบแบบนี้เลยนะนะครับ เข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหม ย่อลงมา ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ พอถึงจุดเลี้ยว เหวี่ยงตัวเปิดอกนะครับ เหวี่ยงแขนไป ปั๊บ ไปถึงไหน ไปถึงหลังเราเลยนะ ไปถึงหลังเรา แล้วก็มองไปที่กรวยโน้น เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ บอร์ดจะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวพาเราไปตรงโน้น เลี้ยวมาถึงนี้ พอถึงปลายของการเลี้ยวก็ยืดตัวขึ้นนะครับ ก็จะเกิดแรง แรงส่ง พาเราไปเร็วขึ้นนะครับ การเลี้ยวที่ดีต้องมี speed ที่มากขึ้นนะ โอ้ยเหนื่อย อ่ะดูอีกทีนะ bottomturn นะครับ ย่อ แล้วก็ใช้มือนะครับ ชี้ไปด้านหลังเลย ไหล่ตามไปด้วย อกตามไปด้วย แบบนี้ไม่เอานะ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ไป ไม่สวยนะครับ ไม่ มันได้แหละ แต่มัน มันไม่แรงอะ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปทั้งตัว ปั๊บ นะครับ มองไปโน่นเลย มันจะแรง มันจะเกิดแรงส่งท้ายบอร์ด ถ้าเกิดว่าแรงขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือ ล้อมันจะบดถนนดังกึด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 ไปตลอดทางเลยนะครับ หรือแรงขึ้นไปอีก ถ้าเราสะบัดเร็ว ก็จะเกิดการ snap ได้นะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ Basic ของการ snap ต่อไป snap ฝั่งนี้ชุบได้นะครับ อ่ะดูนะ อีกทีนึง ทำในบ้านก็เหนื่อยแล้ว เข้ากรวยใช่ไหมเริ่มตรงไหน ตรงนี้ เข้ามา ย่อมา นะครับ bottomturn เดี๋ยว ว้าบอร์ดหมุน ไหลไป แล้วก็ยืดตัวได้ เดี๋ยวไปทำให้ดูข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ front turn ก็เหมือนกัน เห็นอยู่เนาะ โอเค เป็นกรวยที่เอาไว้มองนะครับอันนี้เทไปนะครับ front turn ก็เหมือนกัน ก่อนเข้ากรวย dive ลงมาเลย ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเตรียมไหลมา ไหลมา พอใกล้กรวยย่อลง กดไหล่ของด้านหลัง มือหลังเนาะ ให้ลงต่ำไปดูนะครับ กดไหล่ด้านนี้ให้ลงต่ำ จะจับพื้นเช็คพื้นก็ได้นะครับ อีกมือหนึ่งที่เป็นมือหน้า เอามาแอบไว้ที่ตัวแบบนี้นะ มันจะช่วยทำให้ตัวเรา น้ำหนักตัวเรากดลงบอร์ดมากขึ้นนะครับ เข้ามา ไหลเข้ามาถึงกรวยคือจุดที่ย่อที่สุดนะครับ พอถึงกรวยปุ๊บ ค่อยๆ ใช้มือขวานะครับ ลาก ลากขึ้นแบบนี้นะครับ กรวย เอ้ยไม่ใช่บอร์ด บอร์ดจะเลี้ยวผ่านกรวยไป ก็ อีกทีนะ หนึ่งสองสาม ฟึบลงมาใช่ไหมบอร์ดจะเลี้ยวแบบนี้ ระหว่างระหว่างที่เข้ากรวยนะครับ อย่าลืมมองไปที่ กรวยที่เราเอาไว้ฝึกมองด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ฟึบนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม เลี้ยวละเลี้ยวแล้วนะครับ เลี้ยวแล้วพอออกจากกรวยปุ๊บค่อยๆกวักมือที่ลงพื้นเนี่ยไปด้านหลัง พร้อมกับยืดตัวขึ้นแบบนี้ นะครับยืดตัวจน ปลายเท้าหลังเนี่ยขยับนิดนึงแบบนี้เลย มันก็จะเกิดแรงส่งนะครับพาเราพุ่ง พุ่งมาทางนี้ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่ผม ไปแอบดูของ เว็บฝรั่งเขามานะครับ เห็นลอสกี้เขาใช้อยู่ก็คือการ ปาดกรวย ฝึกปาดกรวยอยู่ที่บ้าน นะครับ ทำในห้องนอนแอร์เย็นๆเนาะไม่ต้องออกไป ข้างนอกทำท่าให้สวยก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปเล่นที่ลาน นะครับ จะได้พลิ้วๆเอาออกท่า bottom turn ก่อน bottom turn นะครับ ย่อลงใช่ไหม ย่อลงวางกรวย ที่จะฝึกนะครับ ที่ ตรงนิ้วโป้งเท้าหน้า นะครับห่างมาสักคืบหนึ่งก็ได้ แบบนี้นะ อ่ะดูนะ bottom turn ใช่ไหม ท่าเตรียม ย่อนะครับ แล้วก็ เอามือหน้า ปาดกรวย ไปทางไหน อ่ะดูฟึบปาดไปฝั่งนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นท่าเลี้ยว นี่ bottom turn back side นะครับ ย่อ มองไม่ไม่มองกรวยนะ มองกรวยอย่างนี้มันก็เหมือนแบบหาเหรียญนะมองไปข้างหน้า มองไปตรงที่ที่เราจะไป เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นใช่ไหมเราจะเลี้ยวไปทางโน้น เราก็มองไปทางโน้น แล้วเราก็ปาดกรวยไปนะครับ อาเตรียม ย่อปึ๊บ มือขวาเนี่ย เท่าที่ผมลองนะ อืม ส่วนตัวผมจะชอบเอาไว้ประมาณ ประมาณแถวแถวหน้าผากแถวแถวหัวเราอะเหมือนแบบบังแดดอะมันจะพอดี แต่ถ้า สูงสูงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามัน มัน เวลาถ้าเราจะกลับมา เลี้ยวขวาต่อ มันจะ มันจะสูงไปนะถ้าเราไว้แถวๆนี้ พอเราเลี้ยวเสร็จแล้วมันกลับได้เลย แบบนี้ นะครับ ผมจะเลี้ยงไว้อยู่ประมาณแถวๆเนี้ยแถวๆหน้าเราประมาณเนี้ยอืมอีกทีหนึ่งเนาะ วางกรวยหางนิ้วโป้งหน้า มาทาง ด้าน ด้านหน้าเรานะครับ ย่อลง ใช่ไหมเตรียมตัว ปาดแล้วมอง ถ้าเตรียม เลี้ยวฝั่งนี้ นะหนึ่งสองสาม ปาดแล้วมอง นะครับ ปาดแล้วมอง อ่าฝั่ง front ก็เหมือนกันนะฮะ ฝั่ง front ทำด้านหน้าก่อน เมื่อกี้เอาไว้ด้านขวาใช่ไหม ด้านหน้าตัวนะครับทีนี้เปลี่ยนมาเป็นด้านหลังตัว แบบนี้ ถ้าเตรียม front front turn นะครับถ้าเตรียมเมื่อกี้ใช้มือหน้าอันนี้ใช้มือหลังนะครับเอี้ยวไปปาดกรวย front turn ปาดไปไหนปาดไปไว้ข้างหลังเลยครับ ดีกว่าไหมเรายืดตัวขึ้นตอนที่คุณ ย่อเนี่ยคือการเหมือนสปริงนะครับโหลดน้ำหนักลงมากดลงมา แถวนี้มันจะมีแรงพร้อมกับการเลี้ยว พอเรายืดตัวขึ้นมันก็จะเป็นการเด้งตัวเราอะพาบอร์ดเราอะถ้าเป็นของจริงก็คือเด้งขึ้นไปบนคลื่นเพื่อจะไป cutback ลงมานะครับ อ่าดูอีกทีนะ ไว้ ด้านนี้นะครับ ถ้าเตรียม มือหลัง นะโยกไปปาดมา ปั๊บหน้าอย่าก้มนะครับระดับสายตาเดี๋ยวมองกลับไปทางโน้น พอมาถึงตรงนี้ก็คือยืดอกยืดตัวไหล่ตรงนะครับ ปลายเท้าหลังเขย่งเล็กน้อย เขย่งเล็กน้อยเราจะมีแรงส่งบอร์ดน้ำหนักส่วนมากไปลงเท้าหน้าละนะครับ แล้วเราก็จะพร้อมที่จะ cutback ละ ปั้งลงมา อีกทีหนึ่ง เริ่มเหนื่อยแล้วฝึกอยู่บ้านยังเหนื่อยเลย มุมนี้นะครับ เห็นไหมเห็นอยู่ถ้ามาตรงนี้ อ่าถ้าเตรียมนะครับ front turn ฟึบ อีกมุมหนึ่ง ข้างหลังอ๋อเห็นไหมเห็นนะ ถ้าเตรียม front turn นะครับ พับตัวลงมาเยอะๆนะครับแล้วมันจะมีแรง front turn นะครับท้องเนี่ยแตะเข่าเลย แตะไว้ตลอดเลี้ยงเลี้ยง balance ไว้ซ้ายขวานะ back back ฝั่งนี้นะครับ back ฝั่งนี้ ปึ๊บ นะครับ front หาไม่เจอ front ฝั่งไหนงงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะอีกรอบหนึ่ง <laughs> เหนื่อยแล้ว ฝึกอยู่บ้านเนี้ยครับก็ ฝนตกหรือว่า ลานเต็ม เมียไม่ให้ออกจากบ้านแล้วก็ฝึกอยู่ที่บ้าน นะอยู่ที่บ้านก็เก่งได้ นะ front นะครับ back back นะ ปลายเท้าหลังนะครับตอนเลี้ยวเนี่ย ของการ back เนี่ยเปิดปลายเท้าด้วยเดี๋ยวยืนเต็มนะยืนเต็มแบบแปะบอร์ดตลอดเวลาแล้วบิดบิดไปบิดมามากๆปวดเข่านะครับถ้าใครปวดเข่าลอง เปิดก็คือเปิดเปิดส้นเท้าเนาะยกส้นเท้าขึ้นนิดนึงแบบนี้ นะครับดูนะ ผมไม่ยืนเต็มแบบนี้ดูส้นเท้าผมยกขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ฝั่งไหน back ป้า มันจะทำให้เราบิดแล้วก็เอี้ยวได้มากขึ้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวบิดแล้วก็เอี้ยวไปหากล้องอีกรอบนึง ทางไหน back อ่า back ท่าเตรียม นะครับเลี้ยวปึ๊บ นะ แรกๆก็จะเซเซหน่อยท่าเนี้ยเพราะว่าเรายังไม่ชินนะครับแล้วก็ ถ้าใครยังทำไม่ได้ ก็พยายามทำช้าๆไม่ต้องทำเร็วนะครับ แล้วก็อยากให้ฝึก กล้ามเนื้อต้นขาให้มากขึ้นนะ squat ก็ได้นะครับ squat อยู่บ้านบ่อยๆก็จะช่วยทำให้เราแข็งแรงขึ้น พอ รากขาเรามั่นคงทำท่าอะไรมันก็ มันก็ง่ายขึ้นนะอืม เมื่อกี้ back ไปแล้วเนาะ front อีกทีหนึ่ง อ่ะเตรียม เตรียม front turn อ่ะ แบบนี้นะครับอีกทีหนึง ตรงไหนตรงนี้ front turn ท่าเตรียม front turn นะ พอจะนึกออกเนาะเดี๋ยวไปดู ของจริงกันเดี๋ยวรอรอแดดร่มๆก่อนตอนนี้โคตรร้อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นจริงๆกันดูนะครับผมตั้งกรวยไว้ละแต่ว่าผมจะตั้งเพิ่มอีกหนึ่งกรวยเป็นกรวยที่เอาไว้ให้เรารู้ว่าเราควรจะเริ่ม dive แล้วนะครับคือเริ่มย่อแล้วก่อนที่จะถึงกรวยเลี้ยวจริงๆ ไปดูกันเลยนะ นี่เป็นฝั่ง front นะครับ front ก็ ประมาณนี้นะครับ ทางด้าน front แล้วก็ด้าน back นะครับ โอ้ยเหนื่อยเลย นะแล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอ รอดูแล้วกันนะ เพราะผมก็ยังนึกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวถ้านึกออกแล้วก็จะมา ทำคลิป ลงมา แบ่งปันความรู้กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หมดแรงแล้วกลับบ้านดีกว่า ไปฝึกต่อในห้องนอนดีกว่าเนาะ <laughs> ตรงนี้ร้อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากไลค์ฝาก แชร์ ฝากติดตามด้วย นะครับ จะได้มีคลิปมาให้ ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ก่อนกรวยสักสามเมตรนะครับ เริ่มย่อเลย ยืดมาใช่ไหม พอใกล้กรวย ย่อกดลงมาเรื่อยๆนะครับ ไหลเข้ามาปึ๊บพอถึงกรวยใช่ไหมครับ บิดตัวใช้การบิดตัว บิดแบบไหนแบบนี้ นะครับ แล้ว เรามองไปที่จุดหมายที่เราจะไป อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเราบิดตัวแต่เราไม่มองเนี่ย มันจะไม่ค่อยไปนะ อืม บิดตัวแล้วมองปึ๊บนะครับ แล้วก็เอียงตัวไปด้าน ด้านที่เราเลี้ยวเล็กน้อยนะครับ น้ำหนักตัวเราจะดึงบอร์ด ให้เลี้ยวตามชุบแบบนี้เลยนะนะครับ เข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหม ย่อลงมา ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ พอถึงจุดเลี้ยว เหวี่ยงตัวเปิดอกนะครับเหวี่ยงแขนไปปั๊บ ไปถึงไหนไปถึงหลังเราเลย นะไปถึงหลังเรา แล้วก็มองที่กรวยโน้น เริ่มหนึ่งสองสาม ปึ๊บบอร์ดจะเลี้ยวนะครับเลี้ยวพาเราไปตรงโน้น เลี้ยวถึงนี้ พอถึง ปลายของการเลี้ยวก็ยืดตัวขึ้นนะครับ ก็จะเกิดแรงแรงส่ง พาเราไปเร็วขึ้นด้วยนะครับ การเลี้ยวที่ดีต้อง มี speed ที่มากขึ้นนะโอ้ยเหนื่อย อ่ะดูอีกทีนะ bottomturn นะครับ ย่อ แล้วก็ใช้มือนะครับ ชี้ไปด้านหลังเลย ไหล่ตามไปด้วย อกตามไปด้วย แบบนี้ไม่เอานะ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ไป ไม่สวยนะครับ ไม่ มันได้แหละ แต่มัน มันไม่แรงอะ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปทั้งตัว ป้า นะครับ มองไปโน่นเลย มันจะแรง มันจะเกิดแรงส่งท้ายบอร์ด ย่อนะครับ แล้วก็เอามือหน้า ปาดกรวย ไปทางไหน อ่ะดู ฟึ๊บ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นท่าเลี้ยว นี่ bottomturn back side นะครับ ย่อ มอง ไม่ ไม่มองกรวยนะ มองกรวยอย่างนี้มันก็เหมือนแบบหาเหรียญนะ มองไปข้างหน้า มองไปตรงที่ที่เราจะไป เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นใช่ไหม เราจะเลี้ยวไปทางโน้น เราก็มองไปทางโน้น แล้วเราก็ปาดกรวยไปนะครับ อ่ะเตรียม ย่อ ปึ๊บ ฝั่งไหน back ป้าบ มันจะทำให้เราบิดแล้วก็เอี้ยวได้มากขึ้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวบิดแล้วก็เอี้ยวไปหากล้องอีกรอบนึงทางไหน back อ่า back ถ้าเตรียมนะครับ เลี้ยวปึ๊บนะ เตรียม front turn อ่าแบบนี้นะครับ อีกทีนึงตรงไหนตรงนี้ front turn ถ้าเตรียม front turn นะ